หมากฝ่ายสีแดงมองเห็นแล้วฮะว่าเลิกงามยามดีต้องคว้าเบี้ยมาสักทีเปิดบุกสักครั้งนะฮะ พอเปิดเบี้ยบุกเสร็จกินตัดเข้าไปจากสีขาวครับหมายมั่นปั้นมือครับม้าจูล่งบุกเดียวแล้วฮะคือตรงช็อตนี้แหละที่ผมเนี่ยเอาไปถามใน Facebook Fanpage หมากรุกไทยฆราวาสผู้ใฝ่รู้เป็นคุณผู้ชมคุณผู้ชมเป็นสีขาวคุณจะบุกด้วยวิธีการไหนคุณคิดว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นล่ะครับก็บันเทิงล่ะครับอาจารย์หนูเทพนะฮะนักกีฬาทีมชาติไทยคนปัจจุบันครับไปปะทะมือออนไลน์กับนักกีฬาทีมชาติกัมพูชาครับแถมเป็นทีมชาติตัวจริงซะด้วยเดี๋ยววันนี้เรามาดูบันทึกเกมกันถ้าคุณผู้ชมพร้อมแล้วไปดูกันเลยผมก็บอกก่อนเลยครับว่าคลิปที่คุณผู้ชมกำลังดูอยู่เนี่ยนะครับเกมจริงเนี่ยเขาเล่นกันในเว็บไซต์ playok ดอท คอม นะครับแต่ว่าอันนี้เดี๋ยวเราเอาบันทึกเกมมาวิเคราะห์มารีวิวกันนะในส่วนของสีขาวเนี่ยเปิดหมากโดยอาจารย์หนูเทพครับส่วนหมากฝ่ายสีแดงนะครับถ้าดูชื่อ ไอ ดี แล้วไม่ผิดเพี้ยนดูสไตล์การเดินไม่ผิดเพี้ยนคนนี้คือทีมชาติกัมพูชาแน่นอนครับแถมเป็นเทพหมากเม็ดซ้ายครับ รูปทรงนี้ครับสีแดงเปิดเบี้ยขึ้นมาและหมากฝ่ายสีขาวครับทิ่มเบี้ยขึ้นมาเป็นม้าโยงขวาครับในส่วนของหมากฝ่ายสีแดงนั้นเดินเม็ดมาครับในจังหวะนี้ครับถ้าเกิดว่าเป็นหมากรุกกัมพูชาเนี่ยครับก็จะสามารถสูตรเม็ดได้ถ้าเกิดเปิดเบี้ยในตำแหน่งนี้มาแต่ถ้าเกิดว่าเล่นหมากรุกกัมพูชาเนี่ยเราจะไปเล่นเม็ดซ้ายเนี่ยครับมันก็จะค่อนข้างเสียทีเดินแต่ที่นี้ครับคุณผู้ชมครับนี่คือหมากรุกไทยครับ สุดยอดเซียนหนูเทพทิ่มเบี้ยตำบันเข้าไปเป็นเบี้ยสูงครับ จังหวะนี้หมากฝ่ายสีแดงโยกม้ามาและสีขาว ทิ่มเสริมสร้างโครงสร้างเบี้ยไว้ครับสีแดงโยกโคนมาทันใดและหมากฝ่ายสีขาวนั้นไซขอเดินเบี้ยก้ามปู จังหวะนี้ที่เดินเบี้ยก้ามปูครับเพราะต้องการนะทำให้หมากฝ่ายสีแดงเนี่ยออกเบี้ยเข้ามาตี ในส่วนของเบี้ยสูงเนี่ยลำบากครับ ทรงนี้เปิดม้าขึ้นมาผูกเบี้ยสูงเอาไว้ครับ สีแดงปาดโคนเข้ามาผูกและหมากฝ่ายสีขาวเนี่ยฮะสุดยอดเซียนหนูเทพเดินเม็ดครับ จังหวะนี้ขึ้นเป็นเม็ดซ้ายเต็มทรงครับ สีขาวเดินเม็ดขึ้นมาครับและหมากฝ่ายสีแดงทำท่าจะเปิดเบี้ยในตำแหน่งชอช้างหกมาชอช้างห้าเพื่อที่จะทำลายเบี้ยก้ามปูครับ สีขาวเดินโคนผูกเบี้ยครับทำให้โคนตรงนี้ครับได้ใช้งานและแถมผูกเบี้ยไปด้วยครับ หมากฝ่ายสีแดงเปิดเบี้ยเข้ามาในจังหวะนี้เนี่ยเพราะต้องการที่จะทำทางโคนไหลเข้ามาโจมตีกลางกระดานในอนาคตครับ ในส่วนของสีขาวออกโคนมาทำไมออกโคนมารับตรงกลางสิถามได้ยังไงอ่าอารมณ์ประมาณนี้หมากฝ่ายสีแดงเปิดเบี้ยเข้ามาอีกหนึ่งทีขอถามดูอีกทีว่าทิ่มเบี้ยสูงได้ไหม สีขาวคว้าเบี้ยริมตีเบี้ยทันใดครับคุณผู้ชมครับดูเรือตัวนั้นให้ดีครับเรือฝ่ายสีแดงเนี่ยค่อนข้างมีปัญหาครับ ในส่วนของทีมชาติกัมพูชาคว้าเรือตบเรือหนีไว้ฮะ หมากฝ่ายสีขาวโยกม้าเข้ามาครับในส่วนของตัวนี้ครับโยกม้าเข้ามาเนี่ยเพื่อที่ทำให้ขุนเนี่ยฮะเรือเนี่ยมันเชื่อมถึงกันครับ สีแดงปาดเบี้ยเข้ามาเป็นเบี้ยสูงหวังจะยึดพื้นที่แต่สีขาวหาได้สนใจไม่ครับ กินตัดคว้าเบี้ยกินหวดเข้าไป หมากฝ่ายสีแดงครับโยกเรือกินหนึ่งทีครับที่โยกเรือกินแบบนี้เนี่ยเพราะต้องการที่จะเอาเบี้ยนอกเบี้ยในครับแต่หมากฝ่ายสีขาวเนี่ยเขาต้องการสิ่งที่เรียกว่าทีเดินครับเขาได้เดินต่อเนื่องครับเห็นไหมเรือต้องถอยครับสีขาวก็ได้ขึ้นขุนเข้าไปอีกหนึ่งทีครับในส่วนของจังหวะนี้ครับหมากฝ่ายสีแดง มองเห็นแล้วฮะว่าเลิกงามยามดีต้องคว้าเบี้ยมาสักทีเปิดบุกสักครั้งนะฮะ พอเปิดเบี้ยบุกเสร็จกินตัดเข้าไปจากสีขาวครับ สีแดงกินตอบเข้ามาครับและหมากฝ่ายสีขาวครับ นี่ครับโยกแต้มนี้ครับหมายมั่นปั้นมือครับม้าจูล่งบุกเดียวแล้วฮะ คือที่เดินม้าในส่วนของตรงนี้นะครับผมบอกเลยเลยครับว่าสุดยอดเซียนหนูเทพเนี่ยตรงนี้เนี่ย ผมว่าเดินดีนะ คือถ้าทิ่มเบี้ยเข้ามาเนี่ยก็จะสามารถ ได้เบี้ยสูงถาวรแล้วก็หมากฝ่ายสีขาวเนี่ยแถมทำบุกได้ด้วยนะครับคือทิ่มมาเนี่ยไม่น่า work แน่นอนครับหมากฝ่ายสีแดงเนี่ยใช้วิธีการกินตัดเข้ามาก่อน วัดใจไปเลยว่าจะไปกินหงายไหมหรือจะไปทำอะไรครับสีขาวก็ไม่ได้วัดใจอะไรมากครับ ใช้เม็ดกินตอบครับ และหมากฝ่ายสีแดงกินตัดให้หมดครับสีขาวใช้เบี้ยกินครับแต่คุณผู้ชมดู รูปทรงนี้ให้ดีครับ สีแดงครับ ทิมเบี้ยไล่ม้าครับเหตุผลที่ว่าทำไมต้องเดินม้าเข้ามาตั้งแต่แรกเนี่ยเพราะไม่งั้นเนี่ยครับเบี้ยสูงเนี่ยจะขาดในกรณีที่โดนทิ่มม้าจังหวะนี้ครับ แต่พอโยกม้ามาตั้งแต่ที่เนิ่นๆนะครับทำให้ม้าของเขาเนี่ยมีโอกาสที่จะถอยนะ สีแดงคว้าม้ามาครับ คว้าม้ามา ทำท่าเตรียมจะกินเบี้ยตรงกลางครับ สีขาวเนี่ยพอไปปรับวนม้าเสร็จจังหวะพอดีครับ ถึงแม้ว่าสีแดงเนี่ยจะขึ้นขุนมาเนี่ยแต่ว่าสีขาวเนี่ยเขาก็เดินโคนมาเข้ามาเซตพอเขาเดินโคนเข้ามาเซตในตำแหน่งฉอชิงสี่เสร็จเนี่ย อันเนี้ยหมากฝ่ายสีแดงเนี่ยจะเริ่มมีปัญหาแล้วครับ ตรงนี้ต่อเรือก็กินเรือเข้าไปครับ ต่างฝ่ายต่างกินครับ คือก็พอเข้าใจครับว่าค่อนข้างที่จะได้เปรียบแล้วนะก็เลยตัดสินใจกินกินเข้าไปเลยครับ ทรงนี้ทิ่มเบี้ยเข้าไปครับ เนี่ยฮะความได้เปรียบจากการกินเรือเนี่ยเพราะเขาต้องการที่จะซื้อตำแหน่งนี้ตำแหน่งเดียว แล้วก็จะเอาเบี้ยเนี่ยทิ่มเข้าไปแล้วก็ไปหงายนะครับ ต้องการในส่วนของจังหวะที่เดินครับ หมากฝ่ายสีแดงตบเรือลุก สีขาวขยับขุนหนีครับ รูปทรงนี้สีแดงขอโยกเรือจับเบี้ยอีกหนึ่งทีหมากฝ่ายสีขาวกินเม็ดเข้าไปฮะ พอไปกินเม็ดเสร็จเนี่ยต้องดูครับว่าสีแดงเขาจะเอาอะไรกินมีม้ามีโคนสีแดงใช้โคนกินครับเพราะต้องการที่จะเอาโคนเนี่ยเข้ามาทำบุก สีขาวโยกโคนผูกเบี้ยครับและจังหวะนี้หมากฝ่ายสีแดง โยกโคนมาในตำแหน่งงองูหกครับพอไปเดินงองูหกเท่านั้นแหละทำไมอะเหรอนี่ครับ โอ้โหสิ่งที่รอคอยมานานครับ คือจังหวะที่เอาเรือไปแลกทำนู่นทำนี่ขอแค่ช็อตนี้ช็อตเดียวครับ ทิ่มเบี้ยเข้าไปใส่ม้าเนี่ยฮะกินตัดเข้าไปเอาเบี้ยกินตอบจากหมากฝ่ายสีขาวครับ และส่วนนี้ครับ สีแดงเนี่ยฮะต้องถอยมาครับจอลลีไปในตำแหน่งงองูแปดครับคุณผู้ชมครับค่อยๆคิดค่อยๆวิเคราะห์ให้ดีนะเป็นคุณผู้ชมเนี่ยคุณผู้ชมจะบุกยังไงเมื่อคุณผู้ชมเป็นสีขาวคลำ best move แต้มแรกให้ได้ก่อนนะคุณจะเอาเรือมากดหน้าขุนไหมจะบุกยังไงจะ เสยเม็ดตะบันเข้าไปเลยหรือเปล่า แต่คุณผู้ชมครับมันมีวิธีคิดอย่างนี้ครับ เวลาที่เรา ล้อมเมืองฝ่ายตรงข้ามเคยอ่านสามก๊กไหมถ้าเกิดว่ากำลังเท่ากันพอๆกันเนี่ยเราไม่ควรจะตีหักเข้าไปนะครับอย่างในส่วนแต้มเนี่ยมันเป็นแต้มที่ตีหักเข้าไปโอกาสที่เบี้ยตรงนี้จะตายเนี่ยมันมีสูงผมเชื่อว่าหลายคนมีคำถามว่าว่าทำไมสุดยอดเซียนหนูเทพไม่เอาเม็ดตะบันไปสักทีให้มันรู้แล้วรู้รอดไม่ใช่ครับ สิ่งที่เขาเดินคือตัวนี้ครับ เวลาบีบคนอย่าบีบให้จนตอกบีบไข่เขาแล้วก็บีบขยำขยำเข้าไปเรื่อยๆแบบนี้ครับ คือเดินเรือมาช็อตเนี้ย มันเป็นคำถามที่ถามต่อฝ่ายสีแดงนะสีแดงคุณจะเดินอะไรเนี่ยพอสีแดงโยกเรือกลับมาเนี่ย ผมขออนุญาตนะอยู่กับผมสักแป๊บหนึ่งอย่าเพิ่งรำคาญอย่าเพิ่งปิดคลิป คือตรงช็อตนี้แหละที่ผมเนี่ยเอาไปถามใน Facebook Fanpage หมากรุกไทยฆราวาสผู้ใฝ่รู้เป็นคุณผู้ชมคุณผู้ชมเป็นสีขาวคุณจะบุกด้วยวิธีการไหน ผมเชื่อว่าร้อยละร้อยเนี่ยเท่าที่ผมไปอ่านคอมเมนต์เนี่ยไม่มีใครตอบว่าเดินขุนเลยนะ ในเกมจริงเนี่ยเขาเขาเดินขุนนะครับนี่คือความแตกต่างระหว่างเซียนสุดยอดเซียนกับคนทั่วไปนะ คือเขารู้ว่าเมื่อไหร่ควรจะหักเข้าไปเมื่อไหร่ควรจะไม่หักเข้าไป คือถ้าเอาเม็ดเสียบเนี่ยถามว่าเป็นต่อไหมเป็นต่อนะครับ แต่ว่าคือช็อตเนี้ย มันเป็นต่อไม่สุดนะครับเพราะว่าสีแดงเนี่ยไม่มีตัวที่จะ โถมเข้ามาใส่เราแล้วครับสีแดงได้แค่ตั้งการ์ดรับเราค่อยๆบีบค่อยๆบีบครับเราไม่ต้องตีฝ่าหักเข้าไปก็ได้นะ สิ่งที่อาจารย์หนูเทพทำเนี่ยคือเขาเดินขุน ตำแหน่งเนี้ยที่เดินขุนเนี่ยคุณเห็นไหมลู่เนี้ย คือเรือเนี่ยครับ มันขาดอยู่ต่างฝ่ายต่างขาดเนี่ยแล้วในจังหวะในอนาคตเนี่ยอาจจะมีม้าเปิดลุกแล้วก็กินเรือสีขาวฟรีขุนช็อตเนี้ยเป็นช็อตที่ดีครับ สีแดงไม่มีตัวเดินครับและในส่วนของสีแดงเนี่ยคือเขาพลาดเลยครับที่เดินช็อตเนี้ยแต่เราก็เข้าใจนะว่าไม่มีอะไรจะเดินจริงๆครับ สมมุติจะไปเปิดม้าเงี้ย คือเราก็โยกม้าเข้ามากินนิ่มเลยครับม้าฟรีคือเดินอะไรไม่ได้ครับ เดินขุนโคนก็หลุด เดินโคนเม็ดก็ไหลโอ้โหไม่รู้จะเดินอะไรครับ พอไปเดินโคนกลับมาเนี่ยตรงช็อตเนี่ยครับ สีขาวโยกม้าบุกครับ ต้องการที่จะเอาเรือกินม้าและเรือกินเรือฟรี คือสีแดงก็เห็นแล้วครับบันเทิงแล้วครับงานนี้สีแดงก็ถอยขุนแล้วครับพอถอยเสร็จเนี่ยเจอม้าลุกเข้าไปครับ พอม้าลุกเสร็จปุ๊บเนี่ย เดินขุนกลับมาที่เดิมครับเจอเรือกินลุกเข้าไป คือจังหวะเหมือนจะง่ายนะครับแต่ว่ามันต้องใช้ความเข้าใจในการเล่นหมากรุกสูงครับแค่จังหวะขุนจังหวะเดียวแค่นั้นนะเดี๋ยวผมถอดให้ดูครับว่าตรงเนี้ยมันบันเทิงตรงไหนนะครับถ้าคุณผู้ชมพร้อมแล้วไปดูกันเลยช็อตที่ผมจะมาเล่าสู่กันฟังเนี่ยก็คือช็อตดังต่อไปนี้นะครับคุณผู้ชมทุกท่านนะครับอ่าอันเนี้ยมันค่อนข้างที่จะบันเทิงนะถ้าเกิดว่าคุณไปเดินในส่วนของตัวเนี้ยไปเอาเม็ดเดินเนี่ยครับเขาอาจจะกินเข้ามาโอเคคุณอาจจะบอกว่าเอาโคนกินตรงช็อตนี้เขาไม่เอาโคนกินตอบเนี่ยเขาจะโยกขุนถอยนี่อย่างนี้ครับ สมมุติคุณเอาเรือไปตัดอย่างเงี้ยเขาก็เรือมากินเนี่ย ตรงนี้มันจะเบาขึ้นนะครับเนี่ยมันค่อนข้างที่จะ เอ่อการโจมตีผมว่ามันมันเบาชัดเจนนะครับการที่เราตีตีอยู่เนี่ยมัน แม่มันพูดยากว่ะ สมมุติไปเดินตัวเนี้ย เรือกินม้าอีกนะครับ ไม่ work นะครับอันนี้ผมบอกเลยครับ กินเสร็จเนี่ยสมมุติถอยขุนมาคุณจะไปเดินตัวไหนอะ เดินม้าเนี่ยโคนตรงนี้ก็มีปัญหาเนี่ยใช่ไหมมันไม่ใช่การแก้ปัญหานะ ยังไงยังไงคุณก็ต้องแบบเดินขุนทีนึงหรืออะไรก็ตามแต่นะ หรือแบบยังไงดีอะกินไหม กินเสร็จก็เอาม้ากินมันผูกเรืออยู่ถามว่าเป็นต่อไหมเป็นต่อนะครับ แต่คุณอย่าลืมว่าเบี้ยตัวนี้คุณอาจจะตกได้นะเล่นไปเล่นมาเนี่ยคือมันชนะแน่นอนนะครับแต่ว่ามันจะชนะยากหน่อยนะคุณผู้ชมดูให้ดีมันชนะยากนิดนึงครับ สมมติคุณไปเดินเบี้ยเนี่ยเบี้ยเนี่ยผมตัด choice นี้ทิ้งเลยนะผมตัด choice นี้ทิ้งเบอร์แรกเพราะอะไรรู้ไหม เพราะมันเป็นการย้ำให้ม้าเขามันเล่นได้นะเป็นต่อไหมเป็นต่อจริงครับไม่เถียงครับเป็นต่อฮะ คุณอาจจะหลบเรือเขาโยกม้ากลับมาที่เดิมอย่างเงี้ย โยกไปโยกมาครับจนคุณรำคาญเนี่ยคือจากประเด็นคือม้าเขาไม่ได้เล่นนะ เป็นว่าม้าเขาได้เล่นเฉยนะถ้าเกิดว่าคุณไปหงายเบี้ย สมมุติคุณไป ยกม้าเข้ามาอย่างเงี้ยยกม้าเข้ามาตรงนี้ไม่มีความหมายนะครับ คือเขาถอยขุนเรียบๆครับยังยังทำอะไรไม่ได้นะครับ คือถามว่าจะบุกในได้ไหมก็บุกได้นะแต่ว่า มันพูดยากนิดนึงอ่ะ ผมแบบผมแบบไม่ค่อยชอบแต้มนี้แล้วก็วนไปวนมาได้แค่เนี้ย สู้กับการที่เราเราเดินขุนเนี่ยมันต่างกันนะครับอันนี้มันต่างกันนะถ้าเกิดว่าคุณไม่เดินขุนเนี่ย อ่ะคุณโยกเข้ามากินกิน อ่าเขาเดินขุนถอยสมมุติคุณไปเดินอะไรพลาดทีหนึ่งสมมุติไปเดินอ่าไปเดินอะไรดีอะ เดินโคนแล้วกันอ่ะสมมุติไปเดินโคนเขาเปิดม้าเข้ามาลุกอย่างนี้ เรือเนี่ยคุณโดนอยู่ถูกไหมครับ โดนเรือนะครับ ไม่ไม่รู้ใคร เป็นต่อใครนะครับอันนี้ก็พูดยากเหมือนกันนะ เราอาจจะโยกม้ากินแล้วก็เสียเรือก็จริงนะชนะอยู่ไหมก็ชนะอยู่นะ แต่ว่ามันก็จะชุลมุนวุ่นวาย กับการที่ว่าคุณเดินขุนเนี่ยเฉยๆเนี่ยฮะ เขาไปเดินอะไรเขาเขาเดินอะไรไม่ได้เนี่ยสมมุติเขาระเบิดเบี้ยตรงกลางมา เราก็กินกิน กิน แล้วเดินอะไรต่อเนี่ยเดินขยับขุนถามว่าตรงนี้มีเปิดรุกไหมไม่มีแล้วนะ คือมันชนะธรรมชาติกว่าไหมผมว่ามันชนะแบบธรรมชาติมากยิ่งกว่านะครับโอเคครับเพื่อนๆนะเพื่อนๆมีความคิดเห็นว่ายังไงก็คอมเมนต์เข้ามาด้านล่างด้วยแล้วกันแล้วไปเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับบ๊ายบายครับทุกคนฆราวาสผู้ใฝ่รู้บอกเลยของมันต้องมีชุดหมากรุกสะสมจากงานแข่งปตท.รวมพลคนรักหมากรุกไทยงานละเอียดมีกระดานราคาสุดคุ้มเพียงหกร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นรวมค่าจัดส่งแล้วนะครับและสำหรับเพื่อนๆที่สนใจนะครับก็สามารถแอดไลน์เข้ามาที่แอดหมากรุกไทยได้เลยครับ
I know that you think it's so important to convince everyone else that you're not boring, but it's making me feel like my skin is crawling. I keep pouring out my empathy to someone I don't even see eye to eye with. I don't mind if you don't have it all together. Yeah, I get it. We're all human, but I give you an inch and you take miles. It's tragic, ruining my sanity with tales of animosity. I, I'd rather I cry than let you drive me crazy, lose my mind, and I swear I might die if I cared more. But you're not worth the time you never put.